การบินไทยเตรียมขยายฝูงบินด้วยเครื่องบินโบอิงชั้นยอด นี่คือข่าวใหญ่ที่อาจเปลี่ยนเกมการบินในไทย และช่วยเราเดินหน้าสู่ยุคการบินสีเขียว แต่มาดูกันว่ามันจะสร้างความแตกต่างอย่างไรในโลกการบินที่กำลังเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ลองนึกภาพสิครับว่าการบินไทยกำลังเตรียมตัวเพื่อรับเครื่องบินใหม่ๆ ที่จะทำให้เที่ยวบินของเราปลอดภัยขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นกว่าเดิมนี่ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินธรรมดาแต่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงทางการค้าขนาดใหญ่ระหว่างประเทศไทย และสหรัฐอเมริกาซึ่งเรียกว่า กรอบความตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างไทย และสหรัฐอเมริกา Joint Statement on Framework for United States Thailand Agreement on Reciprocal Trade เพื่อให้การบินไทยสามารถจัดหาเครื่องบินได้ทั้งหมด แปดสิบ ลำตามแผนธุรกิจของบริษัทโดยเฉพาะในแอร์ ผลฟื้นฟูกิจการที่กำลังดำเนินอยู่ นายชัย เอี่ยมสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทการบินไทยจำกัด มหาชน ได้เปิดเผยกับกรุงเทพธุรกิจ ว่าแผนนี้ครอบคลุมการร่วมมือกับบริษัทโบอิงและ จี อี แอโรสเปซ ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องบินและเครื่องยนต์ชั้นนำของโลกการบินไทย ได้ลงนามสัญญาจัดหาเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ด จำนวน สี่สิบห้า ลำเรียบร้อยแล้ว และยังมีสิทธิ์ในการจัดหาเพิ่มเติม Option Order อีก สามสิบห้า ลำ ซึ่งปัจจุบันเราได้ใช้สิทธิ์บางส่วนไปแล้ว โดยเลือกเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ด เหมือนเดิม เพื่อความต่อเนื่องในการดำเนินการ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่สังเกตครับเครื่องบินเหล่านี้ไม่ได้ส่งมอบทันทีทันใด แต่จะทยอยมอบให้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นต้นไปล็อตแรกจะเข้ามาเสริมฝูงบินของเราในปีนั้นเลย และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมาก เพราะเครื่องบินใหม่เหล่านี้ติดตั้งเครื่องยนต์ GEnx จาก จี อี แอโรสเปซ ซึ่งใช้เทคโนโลยีล้ำยุคช่วยลดการใช้น้ำมันและปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างเห็นได้ชัดยกตัวอย่างเช่น เทคโนโลยีนี้ช่วยให้เครื่องบินบินได้ไกลขึ้นใช้พลังงานน้อยลง และสร้างเสียงรบกวนน้อยกว่าปัจจุบันมากผลลัพธ์ การบินไทยสามารถก้าวไปสู่เป้า หมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ได้เร็วขึ้น นั่นคือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เหลือศูนย์สุดภายในปีนั้น ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และอนาคตของโลกใบนี้ ลองคิดดูสิครับการใช้เครื่องบินแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยธุรกิจการบินไทยฟื้นตัวจากการฟื้นฟูแต่ยังแสดงให้เห็นว่าเรากำลังปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกับสายการบินอื่นๆทั่วโลกที่กำลังหันมาลงทุนในเทคโนโลยีสีเขียวเพื่อรักษาธุรกิจให้ยั่งยืนแต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงได้ บางคนอาจสงสัยว่าการลงทุนขนาดใหญ่เช่นนี้คุ้มค่าหรือไม่ โดยเฉพาะในยุคที่ต้นทุนน้ำมันผันผวนและเศรษฐกิจโลกไม่แน่นอน หรือแม้แต่คำถามที่ใหญ่ขึ้น ควรให้ความสำคัญกับการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าการขยาย ธุรกิจหรือเปล่า และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามครับ เพราะในความเป็นจริงการตัดสินใจนี้ยังนำไปสู่การสร้างงาน และพัฒนาเทคโนโลยีในไทยอีกด้วยแต่ก็อาจสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่เห็นว่าการบินโดยรวมยังคงเป็นแหล่งปล่อยมลพิษหลักอยู่ดี ในที่สุดแล้วข้อตกลงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อขายแต่เป็นการสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลของการบินไทย ในการเป็นผู้นำด้านการบินที่ยั่งยืนคุณคิดเห็นอย่างไรครับ การลงทุนในเครื่องบินสีเขียวแบบนี้จะช่วยให้สายการบินไทยก้าวกระโดดขึ้นมาหรือไม่ หรือมันเป็นความเสี่ยงที่อาจทำให้ต้นทุนสูงขึ้นจนรับไม่ไหว ตอบกันมาในคอมเมนต์สิครับ เราเปิดใจรับฟังทุกความเห็น